สวัสดีครับพบกับผมโค้ชเจนะครับอัปเดตแผนการเทรดนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับวันที่ 8 มกราคมนะครับปี 2568 นะครับสำหรับ Trade Up ในวันนี้เนี่ยนะครับเรามาวิเคราะห์กันนิดหนึ่งนะครับเบื้องต้นเลยนะครับก็คือตัวกราฟราคาทองคำนะครับมีการปรับฐานนะฮะแล้วก็ break out นะครับบริเวณแนวต้านขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับจะเห็นว่ามีจุดที่เราจะต้องสังเกตอยู่ 2 จุดด้วยกัน 1 ก็คือลักษณะการ break out แนวเฉียงนะครับตรงนี้เราเรียกว่าการ break out trend นะครับ ทีนี้จุดที่2นะครับจะเป็นจุดที่มีการ break out แนวต้านนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับนะ1 2 3นะครับนะตรงนี้ break ขึ้นแล้วก็ย่อ test นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับ2จุด เป็นจุดที่ นะฮะให้ความสำคัญนะครับก็คือเป็นนะฮะจุด break out แล้วก็นะเรียกว่าเกิดสัญญาณ เปลี่ยนเทรนหรือว่าเปลี่ยนแนวโน้มนั่นเองนะครับทีนี้ตอนนี้เนี่ยตัวกราฟราคาทองคำนะครับปรับฐานขึ้นมาแล้วก็ย่อทดสอบ นะครับแนว breakout นะครับซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นลักษณะพื้นฐานของกราฟอยู่แล้วนะครับนะก็คือการ breakout ย่อ test นั่นเอง นะครับพอย่อ test เนี่ยนะครับ step ต่อมาเนี่ยที่เราจะมองกันก็คือหากรอบ TP ต่อไปนะครับกรอบ TP ต่อไปนะครับเพื่อนๆอาจจะใช้แนวต้านหรือว่าใช้ Fibo ก็ได้นะครับแต่ว่าในที่นี้เนี่ยผมขอใช้เป็นตัว Fibo ประกอบนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเทรดเดอร์เนี่ยสามารถ ใช้นะครับหรือว่าฝึกใช้ตามได้นะครับนะ นะครับเบื้องต้นนะครับผมจะลากจาก low ขึ้นไปหา high ก่อนแบบนี้นะครับนะ แนว นะครับรับตามกรอบ Fibo ที่ 60.8 นะครับหรือว่า 38.2 นี่มีนัยยะนะครับนะส่วน Fibo 50 ก็จะเป็น Fibo ปรับฐานหรือ Fibo พักตัวนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเรา day trade เนี่ยผมจะลากจาก นะครับ low กับ high ของวันที่ผ่านมานะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะผมก็จะลากจาก low ขึ้นมาหา high ของเมื่อวานนะครับเพื่อที่จะใช้ในการเทรดวันนี้นั่นเอง นะครับผมก็จะได้แนวย่อปรับฐานก็คือ Fibo 50 นะครับที่ราคา 2,648 ดอลลาร์ต่อทรอยออนนะครับทีนี้ Take Profit นะครับเราจะใช้ตัว Fibo นะครับ Expansion นะครับลากจาก low ขึ้นมาหา high แล้วดึงลงมาที่ Fibo 50 แบบนี้ นะครับ ทีนี้นะครับกรอบ TP นะครับผมจะใช้ Fibo ที่ 60.8 นะครับกับตัว Fibo 100 นะครับนั่นหมายความว่า target ของเราตอนนี้เนี่ย นะครับในการ day trade นะครับจะอยู่ที่บริเวณราคานะครับ 2666 ถึง 2667 นะครับอาจจะเผื่อ spread นิดหน่อยก็ประมาณไม่เกิน นะฮะ2665 ขึ้นไปนะครับนะแล้วก็จะมี TP ที่2นะครับอยู่ที่ 2679 ดอลลาร์ต่อทรอยออนนะครับแล้วก็ TP ที่3นะครับในกรณีที่ถ้า break Fibo 100ได้ก็คือบริเวณ 2698 นะครับส่วน stop loss นะครับผมจะตั้งต่ำกว่า นะครับ Fibo ที่นะครับ78 ลงไปเล็กน้อยนะครับนะก็คือบริเวณต่ำกว่า low ก่อนหน้าก็ได้นะครับสำหรับคนที่นะครับอาจจะไม่ได้ใช้ Fibo ในการหา TP นะครับเพื่อนๆอาจจะใช้วิธีการนะครับแบบนี้นะครับก็คือ ใช้ stop loss เนี่ยต่ำกว่า low ของนะครับบริเวณแนว breakout นะครับจุด breakout อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ทีนี้ low นะครับของแนว breakout คือบริเวณนี้นะครับนะ low ที่ต่ำกว่า low ก่อนหน้านั่นเอง นะครับสังเกตนะ แนว breakout ตรงนี้นะครับแล้วก็ SL นะครับแถวๆนี้ นะครับผม สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ใช้ Fibo ในการวาง trade up นะครับก็สามารถที่จะ ใช้นะครับ low ก่อนหน้านะครับในการเป็นจุดตั้ง cut loss ได้นะครับนะฮะทีนี้ นะครับเมื่อเราได้แผนแล้วนะครับเราก็วางแผน buy ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวกราฟเนี่ยลงมาถึงบริเวณแนว breakout แล้วนั่นเองนะครับนะ ก็เป็นเหตุผลให้เราสามารถที่จะเปิด position หรือว่าวางไม้ได้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามุมมองที่แชร์นะครับเป็นเพียงมุมมองส่วนตัวที่เกิดจากประสบการณ์การเทรดนะครับเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการ ดูแล้วก็รับฟังด้วยนะครับนะการลงทุนในตลาด CFD มีความเสี่ยงสูงครับสำหรับแผนเทรดทองคำในช่วงเช้าวันนี้อัปเดตคร่าวๆนะครับกับผมโค้ชเจนะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ